ค่ะ
สืบเนื่องจากสถานการณ์สงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล ซึ่งเปิดฉากไปแล้วแล้วประกาศจบแล้วนะแต่
อืม
ราคาของสินทรัพย์โดยเฉพาะทองคำจะเป็นอย่างไรวันนี้
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยโกนาวของฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยปิดระบบการซื้อขายทองคำนะ แต่วันนี้เขาจะเปิดแล้ววันนี้15
ค่ะ
เมษายนนะ เพราะฉะนั้นติดตามดูว่าความเคลื่อนไหวนี่จะเป็นยังไงราคาทองคำหลังจากที่ก่อนจะมีการเปิดฉากโจมตีกันโดยตรง คืออิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยเป็นคู่กรณีอยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเหมือนสงครามตัวแทน
ค่ะ อืม
แต่คราวนี้เป็นครั้งแรกที่ อิสราเอลเนี่ยซัดไปที่สถานทูตของอิหร่านในประเทศซีเรียก่อน
ค่ะ
เมื่อวันที่1 เมษายน แล้วก็เมื่อวันที่13 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่อิหร่านเปิดฉากโจมตีโดยตรง ไปที่อิสราเอล นะเพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วราคาทองคำเนี่ยซึ่งปกติแล้วถ้าหากว่า มีความไม่แน่นอนนะเขม็งเกลียวขึ้นหรือว่าเกิดสงครามอย่างเงี้ยราคาทองคำเนี่ยมันจะสูงนะแต่ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่13มาเนี่ยนะครับราคาทองคำก็ไม่ได้พรวดพลาด
อืม
อาจเป็นไปได้ว่าตลาดรับรู้สถานการณ์ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วก็ท่าทีล่าสุดเนี่ยคือสหรัฐก็บอกว่าจะไม่เข้าร่วมกับอิสราเอลนะ
ค่ะ
ที่จะเอาคืนถ้าจะเอาคืนอิหร่านเนี่ยอิหร่านก็ประกาศหยุดแล้ว ไม่ได้จะเป็นสงครามยืดเยื้อแต่ต้องการเอาคืนเฉยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันอาจจะไม่บานปลาย ตลาดอาจจะคิดว่ามันไม่บานปลายแล้วก็สถานการณ์ก่อนหน้านี้ก็รับรู้ไปแล้ว
ค่ะ
ราคาทองคำอาจจะไม่พรวดพลาดอย่างที่หลายคนคิดว่าจะเป็นก็ได้ เพราะฉะนั้นเช้านี้ติดตามฮะ ราคาทองคำในบ้านเราจะเป็นยังไงหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ยืนอยู่เหนือระดับ 40,000 บาทต่อบาททองคำแล้ว
ค่ะ
ทีนี้จะขยับขึ้นหรือจะยังทรงตัวอยู่ อันนี้จับตาดูวันนี้นะฮะราคาทองคำในบ้านเราจะเป็นอย่างไร เพราะสถานการณ์สู้รบเนี่ย หนึ่ง จะกระทบกับเรื่องทองคำ ค่าเงินดอลลาร์และน้ำมัน ปมน้ำมันเนี่ยที่เขากังวลก็เพราะว่าอิหร่าน
อืม
คุมช่องแคบ ฮอร์มุส แล้วน้ำมันผ่าน ช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยประมาณ 21% ของการค้าขายน้ำมันทั่วโลกนะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดอิหร่าน มีปฏิกิริยาอย่างไรกับการขนส่งน้ำมันในช่องแคบฮอร์มุส มันก็จะมีผลกระทบต่อต้นทุนราคาน้ำมันในตลาดโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจับตามองเกี่ยวกับปมเศรษฐกิจก็1ทองคำ2ค่าเงินแล้วก็3ราคาน้ำมัน ส่วนราคาบิตคอยน์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องการเก็งกำไรเขานะฮะ
อืม
พูดถึงปฏิบัติการของอิหร่านอิหร่านเนี่ยประกาศยุติปฏิบัติการลงโทษอิสราเอลไปแล้ว คือมาไวเคลมไวนะประกาศยุติปฏิบัติการลงโทษไปแล้วหลังจากใช้อาวุธและโดรนกว่า300ลูก โจมตีเข้าไปในดินแดนของอิสราเอลนะแล้วก็ประกาศสำทับด้วยนะ อิหร่านจะตอบโต้อีกแล้วครั้งต่อไปจะรุนแรงกว่านี้
ค่ะ
ถ้าอิสราเอลเอาคืน
อืม
เพราะอันนี้คืออิหร่านบอกว่า ฉันเอาคืนเธอ เธอเนี่ยโจมตีล้ำเส้นสถานทูตฉันในซีเรีย ฉันโจมตีครั้งนี้เพื่อเอาคืนเธอฉันไม่ได้เป็นฝ่ายเปิดศึก
ค่ะ
แล้วฉันไม่ได้ต้องการทำสงครามยืดเยื้อ อันนี้อิหร่านส่งสัญญาณชัดเจนนะแล้วการโจมตีของอิหร่านครั้งนี้ ยังไม่ได้ใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงนะ ไอ้โดรนความเร็วเหนือเสียงอย่างเงี้ยยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่คือการโจมตีที่อิหร่านเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณเพื่อจะบอกว่าไม่เอาไม่อยู่นิ่งเฉย คือถ้าเกิดว่าอยู่นิ่งเฉยหลังจากถูกโจมตีสถานทูตนี่แน่นอน คนก็จะมองว่าอิหร่านโอ้ยแย่นะ ทำอะไรก็ได้ไม่กล้าเอาคืนหรอกอิหร่านก็เลยเปิดปฏิบัติการครั้งนี้ชัดเจน แล้วประกาศ เรียบร้อยเลยว่าโจมตีเสร็จแล้วเอาคืนแล้วแล้วอย่าคิดจะมาเอาคืนอิหร่านถ้าเอาคืนจะโดนหนักกว่านี้เพราะยังไม่ได้ปล่อยของทั้งหมด
อืม ค่ะ ค่ะ อา
นะ แล้วก็เนื่องจากอาวุธตัวเด็ดๆของตัวตึงๆของอิหร่านเนี่ยยังไม่ได้ถูกใช้ นะ อิสราเอลเนี่ย ปฏิบัติการป้องกันของอิสราเอลครั้งนี้ จึงสามารถสกัดกั้น โดรนและขีปนาวุธของอิหร่านที่โจมตีมาระลอกนี้ได้เป็นส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่อิสราเอลเนี่ย ยิงตกหมดนะระบบการป้องกันของอิสราเอลและสหรัฐบางส่วนนะ สกัดโดรนกว่า70ลำขีปนาวุธ3ลูกสำหรับของสหรัฐที่เหลือเนี่ยของอิสราเอลเนี่ยก็สอยเกือบหมด
ค่ะ
99% นะแล้ว อิหร่านเนี่ยโจมตีจุดที่ โจมตีเข้าเป้า แล้วก็หนักที่สุดนะซึ่งก็อาจจะเป็นจุด ที่เป็นเป้าหมายหลักของทางอิหร่านนั่นก็คือฐานทัพนะของ อิสราเอล นะก็คือฐานทัพ แห่งหนึ่งที่ มีเครื่องบิน นะมี F-15 จอดอยู่ นะมีทั้ง F-15 แล้วก็ F-35
ค่ะ
F-35 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ไฮเทคมากนะ
อืม
ตรงจุดนี้ที่โดนโจมตีถล่มหนักแล้วก็เสียหายหนักก็คือฐานทัพในทะเลทรายเนเกฟ อันนี้ที่อิหร่านโจมตีแล้วเข้าเป้า นะที่เก็บเครื่องบินมีเครื่องบินเสียหายนะ ตรงจุดนี้ครับที่อิหร่านประสบ ถ้าแบบนี้หลังจากนี้อิหร่านจะไม่นิ่งเฉย อันนี้คือก็ถอดรหัสจากปฏิบัติการของอิหร่านครั้งนี้
อืม ค่ะ
คือยังไม่ใช่แบบว่า มาช่วยกันทำสงครามบดขยี้อิสราเอลให้หายไปจากแผ่นดินโลกแผนที่โลกไม่ใช่ เป็นการแสดงท่าทีเพื่อขีดเส้นแบ่งเส้นแดงให้กับ อิสราเอลว่าคุณทำเกินนี้ต่อไปไม่ได้ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะเจอแบบนี้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือปฏิบัติการทางการทหารล่าสุดซึ่งสั่นสะเทือนโลกกังวลกันว่าจะเกิดสงครามโลก เพราะว่าอิหร่านออกหน้ารบกับอิสราเอลโดยตรงแล้วสหรัฐที่หนุนหลังอิสราเอลมาโดยตลอดล่ะนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยยังไม่มีกำหนดการเอาคืนอิหร่าน
อืม
แม้ว่าก่อนหน้านี้แสดงท่าทีนะเดี๋ยวจะเอาคืนอิหร่านอิหร่านทำแบบนี้
ค่ะ
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้นำของอิสราเอล โทรศัพท์คุยกับประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดน แล้วทางสหรัฐนี่แสดงท่าทีว่าไม่เกี่ยว
อืม
งานนี้อั๊วไม่เกี่ยวนะไม่อยากจะไปยุ่งกับอิหร่าน
ค่ะ
อิสราเอลก็ดูท่าทีที่เงียบๆไป
อืม
นะไม่รู้ว่าจะมีปฏิบัติการเอาคืนหรือไม่แต่ตอนนี้ ไม่มีกำหนดในการเอาคืน
ค่ะ
นะถ้าไม่เอาคืนสถานการณ์มันก็จะกลับไปสู่จุดเดิมก็คือ จุดที่มีสงครามอยู่ก็มียูเครนรัสเซีย
อืม
แล้วก็อิสราเอลปาเลสไตน์
ค่ะ
ยังไม่มีปฏิบัติการสงครามบึ้มบั้มบึ้มบั้มกันทุกวันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล ก็จะกลับไปอยู่ตรงความตึงเครียดจุดเดิมไม่กลายเป็นสงครามใหญ่ นะแต่ก็ยังไม่แน่ไงมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนคุณใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็รอดูฮะว่าสถานการณ์โลกแล้วก็หนักที่สุดถ้าเราจะเจอนะ เราก็คงลุ้นเรื่องผลกระทบจากน้ำมันอย่างเงี้ย
อืม
ผลกระทบจากน้ำมันเรื่องทองคำเรื่องค่าเงินสหรัฐมันก็จะพันกับเรื่องการส่งออกการนำเข้า
หลีกเลี่ยงไม่ได้
ของเราคงไม่ได้ไปเป็นคู่กรณีสงครามโดยตรงอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้นะพอทางอิหร่านประกาศยุติปฏิบัติการนะคะชาวอิหร่านก็ออกมาชุมนุมนะคะที่กรุงเตหะรานแล้วก็ในหลายเมืองทั่วประเทศเลยค่ะเพื่อเฉลิมฉลองการโจมตีอิสราเอลโดยพากันกล่าวว่ารู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขมากที่อิหร่านได้เอาคืนอิสราเอลขณะที่อิสราเอลค่ะก็กลับมาเปิดน่านฟ้าและสนามบินในกรุงเทลอาวีฟหลังอิหร่านยุติการโจมตีค่ะ
นะ ครับ ครับ นี่ ในความร้อนแรงในต่างประเทศ
อืม